สวัสดีชาว League of Legends Wild Rift ทุกท่านนะครับ วันนี้มีกล่องปริศนาส่งมาให้เซียนตินะครับ เขียนชื่อเซียนติไว้ด้วยข้างบน ข้างในแอบเห็นแล้วนิดนึงตื่นเต้นมากๆเลย ส่งมาจากทาง Riot ครับ หน้ากล่องเขียน League of Legends Wild Rift นะครับ มันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห มันเป็นน้ำแข็งแห้งแช่เย็นมาด้วยนะ หน้าตากล่องเป็นอย่างนี้ เป็นกล่องไม้สวยเลย เหมือนกล่องดินสออะไรสักอย่างอ่ะ นะเดี๋ยวมาดูข้างในกัน Honeyfruit หรือที่ในเกมเราเรียกว่ามะละ และอาจต้องเกลียดเราแน่ๆเลย เวลาเราเล่นเกมเราเรียกมันว่ามะละนะครับ แต่มันคือ Honeyfruit ครับ อ๋อที่เขามีแคมเปญนี่ไงที่เขามีแคมเปญว่าจะไปออกร้าน Honeyfruit อ่ะเขาส่งมาให้เราลองกินก่อน กินยังไงอ่ะ ไม่ดิ มันเป็นยาง กินไงอ่ะ อ๋อ เปิดได้ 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 มี3 เมตร มี3 เมตร เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ ก็เหมือนใน Wild Rift เลย เวลา Wild Rift เวลาตีแล้วก็จะมี3 เม็ดนะครับ อันนี้กินเสร็จก็มา ผลมันก็เอาเก็บไว้โชว์ได้นะ มีช้อนมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน เราไม่อยากทำแตก มาเป็นลูก ลูกอย่างนี้ ลูกอย่างนี้ ไม่มีกลิ่น ชิมนะ แตกในปากเลยอ่ะ ไม่เหมือนขนม เหมือนผลไม้ เหมือนมันเป็นเปลือกข้างนอกแล้วแตกไปข้างในมันเป็นน้ำอ่ะ แล้วก็มี texture เคี้ยวหยุบๆ รสชาติเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ปกติเขาไม่ให้เหยียบนะในเกม อันนี้ไว้กิน ขอบคุณทาง Riot มากเลยครับนะฮะ ส่งให้เราลองก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากจะชิมนะครับ เจ้า Honeyfruit เนี่ย เขาก็จะมี ตารางไปออกอีเวนต์นะครับ เพื่อขายนะครับนะฮะให้คุณได้ริมลองเจ้า Honeyfruit ผลไม้ในจินตนาการของ League of Legends Wild Rift นะครับ ให้ได้ลองชิมกัน อย่าลืมไปลองชิมกันด้วยแต่ใครที่ยังไม่ทราบนะครับ ตอนนี้พี่เซียนตินะครับ หรือว่าลุงเซียนติเองก็ย้ายมา League of Legends Wild Rift เต็มตัวแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะติดตามกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิป ศึกษา หาเทคนิคมาให้ดูกันเยอะๆแล้วกันนะครับนะฮะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางด้านของ Riot ด้วยนะครับที่ส่งเจ้า Honeyfruit มา ให้ทางด้านของไอเซียนได้ลองชิมนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันครับ